ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ผมอาจารย์ Thiti Tharasuk ก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆจากเขาเรียกว่าห้อง Marketplace ทั้งพี่ๆทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับรุ่นเดียวกันนะครับที่ เขาเรียกว่าเห็นแล้วก็มุมมองนะครับที่ผมเนี่ยไปแชร์ ในห้องก็เลยเขาเรียกว่า เข้ามานะครับมาเรียนรู้ร่วมกัน ก็วันนี้สำหรับหัวข้อที่จะคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อเขาเรียกว่าหัวข้อยอดฮิตแล้วกันเพราะว่าคนที่เริ่มต้นอยากจะก้าวกระโดดเข้ามาลงทุนใหม่ๆเนี่ย ก็จะต้องมีคำถามนะครับคำถามยอดฮิตว่าเราจะลงทุนอะไรดี นะครับนั่นเป็นคำถามยอดฮิตหรือไม่ก็ถามละเอียดลงไปถึงขนาดที่ว่าเราจะซื้อหุ้นตัวไหนดี แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องนั้นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วผมก็อยากจะแชร์นะครับไอเดียส่วนบุคคลละกันว่า ก่อนที่เราจะไปถึงจุดๆนั้นเนี่ยเราควรจะต้องมา พิจารณาตัวเราเองก่อนว่าตัวเราเองเนี่ย ชอบหรือมีพื้นฐานอะไรนะครับพื้นฐานอะไรมี background ยังไงเพราะว่าบางทีเวลาเราลงทุนในหุ้นเนี่ยถ้าเกิดเราลงทุนแค่คำบอกเล่าของคนอื่นโดยเราไม่เข้าใจเนื้อหาไม่เข้าใจธุรกิจอย่างดีเพียงพอเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอะไรที่ลำบากในแง่ของเวลาที่หุ้นเกิดความผันผวน หรือสินค้าต่างๆที่เราลงทุนเกิดความผันผวนเราก็ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจอย่างไร เพราะเราไม่มี background นะครับอะไรเลยเกี่ยวกับธุรกิจนั้นๆหรือเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวข้องกับ ตัวหุ้นหรือตัวผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่เราสนใจดังนั้นวันนี้ก็อาจารย์ธิติก็จะมาแชร์นะครับแนวความคิดนะครับที่น่าจะไปใช้ประโยชน์ได้เขาเรียกว่าแนวความคิดสร้างสุขหรือความสุขนะครับแนวความคิดนี้เป็นแนวความคิดของคนไทยนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น ชื่อดร.โกวิท วรพิพัฒน์นะครับถ้าเราไป search ใน Google เนี่ยท่านก็จะเป็นหนึ่งในนักการศึกษานอกระบบนะครับซึ่งเป็นคนไทยที่เผยแพร่แนวความคิดในเรื่องของคิดเป็นนะครับเพราะในสมัยนั้นเนี่ย เมืองไทยกำลังพัฒนานะครับมันมีศาสตร์ในเรื่องของการสอนผู้ใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยซึ่ง แนวความคิดที่ทำให้ คนเราเนี่ย แก้ปัญหานะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า problem solving แก้ปัญหาในขณะเดียวกันก็ทำให้ตัวเองมีความสุขด้วยเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แนวความคิดก็ง่ายๆครับเวลาที่เราเจอปัญหาเหมือนกับเราจะเลือกหุ้นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเวลาเราจะมีปัญหาปุ๊บเนี่ยวิธีการแก้ปัญหาดีที่สุดเราจะต้องประเมิน องค์ประกอบ3อันนะครับก็คือ 1 องค์ประกอบที่เป็นตัวเราต้องถามว่าเราเป็นใคร เราชอบอะไร เรา มีความรู้นะครับหรือมีความเข้าใจในธุรกิจไหนบ้างอันนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญคือตัวเราหรือเรามี connection กับคนอื่นที่เราสามารถได้มาซึ่งข้อมูลอะไรบางอย่างอันนี้ก็เป็นเรียกว่าตัวเรา อันที่สองก็คือเป็นบริบทถ้าเป็นในแง่ของการลงทุนก็อาจจะหมายถึงสถานการณ์ตลาดตอนนี้มันน่าลงทุนหรือไม่นะครับเราก็เอามุมมองของเราประสบการณ์ของเราสะท้อนออกมาแล้วก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยมันน่าลงทุนหรือยังเพราะว่าในระบบการลงทุนจริงๆแล้วเนี่ย จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับอาจจะขัดแย้งกับคนอื่นก็ได้ มองว่าในถ้าเป็นคนที่ลงทุนในช่วง สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ทางการเงินเนี่ยมีการ growth up จริงๆก็คือปรับตัวขึ้นสูงแบบเป็นช่วงที่ เข้ามาลงทุนแล้วเนี่ยผลตอบแทนดีโดยส่วนใหญ่ ช่วงการเติบโตดีเนี่ยมันจะอยู่ประมาณแค่ 30% นะครับของ period หรือของช่วงเวลานะครับในหนึ่ง cycle ของเขาว่าจากเริ่มต้นยังไม่ขึ้นไปถึงขึ้นสุดๆแล้วก็ลงต่ำๆแล้วก็ไม่ขึ้นไม่ลงนะครับไอ้ช่วงที่ขึ้น peak ๆเนี่ยมันประมาณ 30% ดังนั้นถ้าเกิดเราจับจังหวะในแง่ของการลงทุนในช่วง 30% เนี่ยในช่วงขาขึ้นเนี่ยได้แล้วก็นอกนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรเนี่ยนะครับเอาเงินไปบริหารจัดการอย่างอื่นเนี่ย ก็เป็นถือเป็นวิธีการที่คุ้มค่ามากแต่ว่าการที่เราจะเข้าได้ถูกจุดนะครับเข้าปุ๊บแล้ว สินทรัพย์ของเรามีการเติบโตเนี่ยเราก็ต้องใช้ความรู้และความเข้าใจนะครับในบริบทค่อนข้างดีและสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นองค์ประกอบที่สำคัญซึ่งทำให้เราเนี่ย ในฐานะพี่น้องกันเนี่ยมาเจอกันก็คือในเรื่องของความรู้แง่วิชาการ นะครับเพราะว่าความรู้วิชาการในแง่ของการ เขาเรียกอะไรคาดการณ์หรือว่าการวิเคราะห์การประเมินเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ในแง่ของการลงทุนต่างๆมันก็มีหลายศาสตร์หลายสาย นะครับในส่วนของอาจารย์ธิติเองนะครับก็ เขาเรียกว่ามีประสบการณ์นะครับแล้วก็ทำวิจัยมาทางด้านนี้นะครับไอ้ความรู้ที่เราเผยแพร่ไปเนี่ยแล้วก็มีการพิสูจน์มา หลายปีนะครับมีการตีพิมพ์นะครับงานวิจัยตัวนี้ นะครับตั้งแต่สนใจเรื่องการลงทุนตั้งแต่สมัยนานมาแล้วมากนะครับจน เข้ามาทำงานบริษัทหลักทรัพย์นะครับจนเป็นวิทยากร นะครับของ TSI ให้กับตลาด จนเป็นเขาเรียกว่าสมัยก่อนตอนตลาด งานเส้นเดอะซิตี้งานแรกเลยที่มีการโปรโมทในเรื่องของ online trading ที่เป็น net trading อาจารย์ธิติก็เป็นวิทยากรคนแรกนะครับที่ทาง Settrade ในสมัยนั้นน่ะ เขาดึงเข้าไปเป็นวิทยากรคือในสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เราไปบรรยายให้กับ Settrade ไม่ได้จ่ายเงินนะต้องบอกให้ทราบตามตรงนะครับเขาก็ให้ room กับบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆแล้วก็ส่งตัวแทนไปอาจารย์ธิติก็ในฐานะที่เป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดอิเล็กทรอนิกส์ในสมัยนั้นนะของบริษัทโบรกเกอร์ที่หนึ่งก็ไปบรรยาย นะครับให้ความรู้กับกลุ่มนักลงทุนนะเดี๋ยวกันก็จะมีทีมงานเนี่ยเขาไปรับเปิดบัญชีในสมัยก่อนก็เป็นทำงานเป็นเหมือนกับ อีเวนต์นะครับออกไป เผยแพร่ข้อมูลเลยทำให้มีความรู้สึกว่ารักและก็ชอบในแง่ของการถ่ายทอดความรู้มันก็เป็นที่มาของการเข้าไปเป็นวิทยากรอาสาให้ตลาดหลักทรัพย์หรือไม่ก็ไปแชร์ประสบการณ์ตามมหาวิทยาลัยต่างๆรวมถึงบางทีตอนนั้นจำได้ว่าเคย เป็นเข้าไปตอนนั้นรู้สึกวิทยากรอาสาท่านหนึ่งนะครับชวนไปเป็นครูอาสาให้ที่โรงเรียนหอวัง ต้องเพราะเรามีพื้นฐานทางด้าน engineering แล้วก็ เด็กเนี่ยที่เขาอยากเรียนวิทยาศาสตร์เขาก็อยากจะเปลี่ยนมุมมองบ้างไม่เอาทฤษฎีเอาประสบการณ์จากคนที่ทำงานจริงๆใน field นั้นๆนะครับก็เลยมีโอกาสไปแชร์ นะครับแชร์จน ได้รางวัลผู้ปกครองดีเด่นนะครับมา2ใบก็ไม่แน่ใจว่าตอนนั้นจำไม่ได้แล้วเป็นอะไรด้านอะไรบ้างแต่ว่าไม่ได้มีลูกนะครับยายติไม่ได้แต่งงานนะไม่ได้มีลูกเพียงแต่ว่า ไปแชร์ ก็เป็นผู้ปกครองดีเด่น ซึ่งไม่ได้มีลูกอยู่ที่โรงเรียนหอวังซึ่งปกติเนี่ยเขาจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ จะเป็นผู้ปกครองของเด็กเนี่ยอาสามาสอนอาจารย์ธิติก็คือเป็นคนเดียวแหละที่กระโดดเข้าไปก็คือชอบแชร์ประสบการณ์อยู่แล้ว อ่ะย้อนกลับมาในส่วนของตัว องค์ความรู้นะครับเมื่อเรา ประเมินเนี่ยนะครับจากองค์ความรู้3อันนะครับก็คือจากตัวเราเองพื้นฐานตัวเราเองจากสิ่งแวดล้อมหรือบริบท แล้วก็วิชาการเนี่ยเราก็จะเอา3ตัวนี้เข้ามา ผ่านกระบวนการคิดนะครับเอามาตกตะกอน จนเราได้เป็น solution นะครับเพื่อทำให้เราเนี่ย มีความสุขกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือเมื่อเรามีความทุกข์ใช่ไหมเรามีปัญหาเรามีความทุกข์เหมือนกับหลักพุทธศาสนาทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับ เรามีปัญหาเราหาทางดับทุกข์อะไรประมาณนั้นแล้วกัน ทีนี้เมื่อเราแก้ปัญหาได้เราก็จะเกิดความสุขนะครับมันก็จะเป็นกระบวนการแบบนี้ไปเรื่อยๆตามแนวความคิดของคิดเป็น ทีนี้ ในส่วนของอาจารย์ธิติที่สอนเนี่ยมันก็จะอยู่ใน บริบทของวิชาการ นะครับ วิชาการมันก็คือเป็นแค่ part หนึ่ง ในแง่ของการตัดสินใจของสมาชิกแต่ละคนในการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นการเลือกซื้อตราสารเลือกซื้อหุ้นเลือกลงทุนในกองทุนนะครับอาจารย์ธิติเป็นหนึ่ง part เล็กๆนะครับในแง่วิชาการแต่ยังมีอีก2 part หลักๆก็คือ part ในส่วนของตัวแต่ละสมาชิกแต่ละคนเองแล้วก็ในส่วนของบริบทแต่ที่แต่ละคนมองเพราะว่าแต่ละคนมองตลาดไม่เหมือนกัน บางคนบอกว่าบนวิกฤตมีโอกาส บางคนก็บอกว่า บนโอกาสมีวิกฤต <laughs> ซึ่งมันก็แตกต่างกันถูกไหมนะมุมมองตัวเนี้ย มันขึ้นกับมุมมองแต่ละคนแล้วกัน ทีนี้ อาจารย์ธิติก็เคยบันทึกข้อมูลไว้ในคลิปที่แล้วนะครับว่าเราจะ มีการทำเขาเรียกว่า แบบทดสอบนะครับมีการเปิดให้สอบนะครับสำหรับสมาชิกที่ได้เข้ามาในห้องแล้วเราได้ทำการศึกษา ตัววิดีโอที่ทำการอัปโหลดไว้เนี่ยจนมีความเขาเรียกว่าลึกซึ้งในระดับหนึ่งนะครับเราจะมีการสอบแบบเดียวกับต่างประเทศที่ต่างประเทศเรามีการสอบวัดนะครับซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเราสอบวัด3ระดับก็คือความจำ ความเข้าใจแล้วก็การนำไปใช้ นะครับเดี๋ยวอาจารย์ธิติก็จะเปิดสอบการวัดระดับความจำเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีนึงเดี๋ยวอาจารย์ธิติก็จะประกาศว่าสมาชิกท่านไหนที่เข้ามาศึกษาแล้วคิดว่าเนื้อหาเนี่ยมันเหมาะกับเราเราอ่านแล้วเราเข้าใจนะครับเราอยากจะศึกษาต่อเนื่องไปเรื่อยๆเราก็จะมีเนื้อหาให้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการทดสอบจะได้รู้ว่าเอ๊ะ การที่เราจะกระโดดเข้าไปในตลาดจริงๆเราน่าจะมีพื้นฐานความรู้ที่ดีเพียงพอ ซึ่งพื้นฐานความรู้ที่ดีเพียงพอมันก็มีอยู่2แบบก็คือเราประเมินด้วยตัวเราเอง นะครับเราประเมินด้วยตัวเองว่าเราพร้อมหรือยังอีกอันนึงก็คือเราใช้เกณฑ์ในส่วนของวิชาการในส่วนของประเมินถ้าแต่ละคนมองว่าเกณฑ์ในแง่วิชาการมันมีประโยชน์นะครับก็มาจอยในจุดนี้แต่ถ้าหลายคนคิดว่าเฮ้ยเราก็สามารถประเมินตัวเองได้ว่าเราพร้อมหรือยังก็ไม่จำเป็นต้องเข้ามาจอยในโปรเจกต์นี้นะครับก็เดี๋ยวจะให้ดีอัปเดตให้ฟังอีกทีในคลิปหน้านะว่าจะเป็นช่วงไหนอย่างไรนะครับแต่ก็อีกสักพักหนึ่งเพราะว่าให้เวลาสมาชิกเนี่ยนะครับได้เข้ามาเรียนรู้แล้วก็ตกตะกอนความรู้กันก่อนว่าความรู้ที่ได้รับเป็นยังไงบ้างนะครับในการวัดผลครั้งแรกจะเป็นในแง่ของความจำนะครับความจำนะก็ลองไปอ่านดูแล้วกันถ้าเราจำได้เราน่าทำข้อสอบได้มันก็จะไม่ยากนะครับข้อสอบก็เป็นการสะท้อนนะครับว่า ตัวเราเองเนี่ยมีความรู้ในระดับความจำ ในระดับไหนผ่าน criteria หรือเกณฑ์ขั้นต่ำหรือไม่นะครับเพราะถ้าเกิดเราจำยังไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นการยากที่เราจะกระโดดขึ้นไปเข้าใจ หรือการนำความรู้ไปใช้ถูกต้องไหมเอางี้ละกัน ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันนะครับเดี๋ยวอาจารย์ธิติจะบอกว่าเรา จะเริ่มต้นนะครับวางแผนในการพัฒนาองค์ความรู้ในแง่นี้ร่วมกันได้อย่างไร ก็ขอบคุณสมาชิกนะครับที่ติดตามมาช่วยกด Subscribe นะครับก็คุณพ่ออาจารย์ธิติคงดีใจนะครับที่อาจารย์ธิติก็ได้ทำตามที่สัญญาแล้วนะครับก็ได้ทำตามที่ท่านมุ่งหวังไว้ นะครับก็ถ้า DVD ชุดนี้หรือว่าวิดีโอชุดนี้มีคุณงามความดีก็ ให้สมาชิกทุกท่านระลึกถึงคุณพ่ออาจารย์ธิติด้วยละกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ